โอเคมา Dead by ครับ ผมได้อัพ rank แล้วนะเว้ย เป็น rank แดง4ละ แต่หลังจากอัพนี่แม่งแพ้ติดกันมา 3-4 เกมละเหมือนเก็บกดเหมือนเก็บกดไม่ได้แพ้ ก็เลยจัดเลย แพ้4ตารวด หรือว่าเป็นเพราะวันหยุดก็ไม่รู้ เจอแต่ killer โหดๆนะ พุบพับ มาละ มีคนปั่นด้วยเหรอ ไม่มี โอ้ยหากล่อง มึงมาช่วยกูหน่อยเถอะ มี quest นะ quest ถอนโทเทมเหลืออีกอันเดียวต้องถอน20 อัน ขึ้นช้ามากไอ้ quest นี้ ไอตัวนี้ผมจุกไม่เป็นจริงว่ะ มันชื่ออะไรนะ The Clown ใช่ป่ะ มาละเฮีย เฮ้ยอยู่ๆตามกูเฉยเลย เฮ้ย งงไหม โอ้ ไอ้เหี้ยประหลาด แม่งได้ไงวะไอ้ห่า อยู่ๆแม่งมาตามกู โอ้มันจะเอาอะไรกับกูแน่ กูแม่งวิ่งมั่วสัสๆมึงจะเอาอะไรกับกูวะ กูถามจริงเหอะ โอ้ย กูเจ็บทีนึงแล้วเนี่ย เหี้ยมึงจะเอาอะไรกับกู เย้ ฟันกูได้นี่แม่งภูมิใจเหรอวะ กูน่าจะอ่อนสุดใน3ตัวนี้แล้วนะ เฮ้ย เราโดนแขวนคนแรกเลยนี่ว่า อีเหี้ย โทเทม โทเทม มุมนู้นหนึ่ง มุมนั้นหนึ่ง ข้างบน3อัน แถวนั้นเรียงเลยเป็นแถบเลย เฮ้ย เฝ้าด้วยเหรอ แรงกูจะขึ้นไหมเนี่ย เหี้ย quest totem กูก็ไม่ได้ทำอ่ะ ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น เอาตรงนี้ไปแล้ว แต่แล้วกู มองไม่เห็นไม้ กูจุก4เครื่องนะ กูถือว่ากูจุก4เครื่อง ไม่ว่าใครจะว่ายังไง กูจุก4เครื่อง นี่มันคิดว่ากูมีแทงหลังเว้ย กูเอา perk สับปะรังเคมา หนีไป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 อย่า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  มึงจะเอาไงกู กูจุกสี่เครื่องอ่ะกูถือว่ากูจุกสี่เครื่องต่อให้กูนอนอยู่ก็เถอะ มึงก็เอากูไปแขวนแล้วมึงก็เฝ้ากู มึงป่วยปะเนี่ย ต้องออกมา ช่วยกูหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ย ทำไมมึงโหดร้ายขนาดนี้ นี่ เครื่องนี้ยังไม่เสร็จเลย ปุ๊บ กูไม่ได้ปั่นเครื่องเลยสักเครื่อง ทำไมคนอื่นมันจุกกันได้วะ เฮ้ยมันเก่งวะ มันทำได้ไงวะ เฮ้ยเก่งโคตรน่ะ ทำไมไม่โดนตีเลยวะ หายไปไหนกันหมดวะ เกมกูบังเปล่าวะอยู่ๆก็เงียบเลย เฮ้ยเหมือนทุกคนหายไปจากเกมอะ จริงๆนะเหมือนทุกคนหายไปจากเกมเลย เอา อย่ามาอย่ามาอย่ามา ตามใครอยู่ ตามใครอยู่วะ เอา แย่ ตรงนี้มีโทเทมอีกอันหนึ่ง3อันเรียงกัน ใช่ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ นี่ไง นี่ไงประโยชน์ของ perk นักสืบนะครับ ไม่เห็นได้ยินเสียงหัวใจเลย ไม่เฝ้าเหรอ โอ้โห ยิ่งกว่าเฝ้าอีกมึง เฮ้ย เฮียเล่นขนาดเนี้ย แรงไม่ขึ้นเว้ย โอ้โห มันไม่ไหวว่ะแบบนี้